พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการฝึกกล้ามเนื้อเพื่อพัฒนาการเคลื่อนที่ไปในทิศทางด้านหน้านะครับหรือเป็นแนวขวางคือปกติเนี่ยเวลาเราฝึกกล้ามเนื้อส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแนวแรงที่ขึ้นนะครับที่เป็น vertical เพราะว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันต้านเรากลับมาอย่างนี้ฉะนั้นแม้มันจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเราฝึกสควอตเนี่ยเป็นแนวขึ้นใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำให้เราวิ่งดีขึ้นด้วยเหมือนกันแต่นี้ถ้าเราอยากพัฒนานะครับการวิ่งแบบตรงๆเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อที่ไปเป็นแนวขวางหรือว่า horizontal ที่ต้องไปด้านหน้าเหมือนกันคือโดยปกติเนี่ยก็จะเป็นท่าที่ต้องนอนกับพื้นเพราะว่าเราต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงให้มันขึ้นมานะครับแต่ทีนี้เราจะฝึกให้มันเป็น สมจริงนะครับเลียนแบบท่าทางการวิ่งที่มากขึ้นก็คือเราจะยังทำตัวตั้งตรงอยู่แต่เราจะใช้เสาหรือกำแพงเนี่ยมาเป็นตัวช่วยนะครับเบื้องต้นตอนแรกเราก็ให้เอาเท้าเนี่ยไว้บนกำแพงก่อน อ่าคือแล้วพับตัวไปหลังจากนั้นออกแรง ถีบตัวอ่าถีบตัวเนี่ยคือดันสะโพกกลับมาด้านหน้านะครับคือถ้าเราออกแรงถีบไม่มากพอเนี่ย ขา ขาเราก็จะต้องหล่นลงมานะครับฉะนั้นยันไว้ พับตัว ถีบตัวกลับขึ้นมา เราลองทำพร้อมกันช้าๆก่อนนะครับ อ่า หายใจเข้าตอนลงหายใจออกตอนขึ้นตอนทำจุดสุดท้ายเนี่ยควรจะรู้สึกว่าเกร็งนะครับก้นอ่าให้มากที่สุดนะครับ อ่า หนึ่งพร้อมกันสิบครั้งครับ
โค้ชเป้งยืนตรงยกขาขวาขึ้น ใช้เท้าขวาวางไว้บนเสาปูนขนาดใหญ่ทางด้านหลัง พร้อมกับพับตัวลงทางด้านหน้าดันสะโพกไปด้านหลัง โค้ชใช้เท้าขวาออกแรงถีบตัวดันสะโพกกลับขึ้นมาทางด้านหน้าตัวตรง ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
สับข้างครับ
โค้ชเป้งเปลี่ยนไปยืนยกขาซ้ายขึ้น ใช้เท้าซ้ายวางไว้บนเสาปูนทางด้านหลัง พร้อมกับพับตัวลงทางด้านหน้าดันสะโพกไปด้านหลัง โค้ชใช้เท้าซ้ายออกแรงถีบตัวดันสะโพกกลับขึ้นมาทางด้านหน้าตัวตรง ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
สิ่งสำคัญที่ควรเน้นย้ำนะครับคือเราเนี่ย เเหยียดสะโพกเอาสะโพกเนี่ยพุ่งไปด้านหน้าจากแรงที่ขา ที่อยู่บนกำแพงนะครับคือเราใช้ขาที่อยู่บนกำแพงเนี่ยออกแรง ดันอ่าเราใช้สะโพกเนี่ยออกแรงดันไปข้างหน้าแต่คือบางคนเนี่ยไม่ได้ออกแรงจากขาข้างนี้ แต่ไปใช้การออกแรงจาก ขาข้างนี้นะครับถามว่าได้สะโพกไหมได้แต่คือ สังเกตว่าถ้าเป็นการออกแรงจาก ขาข้างที่ยืนอยู่เนี่ย จังหวะจุดสุดท้ายที่ออกแรงเนี่ยมันจะไม่ได้มีแรงต้านมากนัก นะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยอยู่บนแนวแรงละ แต่คือถ้าเราออกแรงจากขาข้างนี้ จุดสุดท้ายเนี่ยเราจะเก่งได้เต็มที่มากกว่าฉะนั้นเเดี๋ยวสำหรับนักกีฬานะครับเราจะพยายาม ฝึกให้เร็วนะครับก็คือเริ่มจากลงช้าก่อนแล้วออกแรง เหยียดสะโพกให้เร็วที่สุดก็จะพัฒนาการวิ่งได้ดีขึ้นเดี๋ยวลองพร้อมกันนะครับสิบครั้ง
โค้ชเป้งยืนตรง ยกขาขวาขึ้น ใช้เท้าขวาวางไว้บนเสาปูนทางด้านหลัง โค้ชค่อยๆพับตัวลงทางด้านหน้าช้าๆ แล้วจึงใช้เท้าขวาออกแรงถีบตัวกลับขึ้นมาทางด้านหน้าตัวตรง ด้วยความรวดเร็ว ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
สลับข้างครับ
โค้ชเปลี่ยนไปยกขาซ้ายขึ้น ใช้เท้าซ้ายวางไว้บนเสาปูนทางด้านหลัง โค้ชค่อยๆพับตัวลงทางด้านหน้าช้าๆ แล้วจึงใช้เท้าซ้ายออกแรงถีบตัวกลับขึ้นมาทางด้านหน้าตัวตรงด้วยความรวดเร็ว ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
อ่าทีนี้คืออย่างที่บอกว่าขณะที่เวลาเราทำนะครับก็พยายามจินตภาพไว้มันใช้ในจังหวะไหนก็คือเวลาที่เราวิ่งเนี่ย ขาเราต้องมีการ เหยียดนะครับแล้วก็ดันเพื่อให้ตัวเราไปด้านหน้าดังนั้นการ ฝึกท่าเรานี้เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแต่คือเอ่อแรงต้านอาจจะน้อยคือถ้าเป็นท่าที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นการใช้ยาง ดึงจากด้านหลังนะครับแต่คือท่านี้เราก็สามารถฝึกเพื่อเป็นพื้นฐานนะครับทำให้กล้ามเนื้อออกแรงได้อย่าง ถูกต้องเน้นความทนทานทำจนไม่ไหวนับเป็น หนึ่งเซตนะครับอย่างน้อยคือ หนึ่งถึงสาม เซตต่อวันนะครับแล้วก็ทำอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งรับรองว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น การวิ่งการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนี่ยพัฒนาขึ้นแน่นอนครับ